กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนครับผมวันนี้ผมจะมาอัปเดตอุปกรณ์ใหม่ที่เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับ นั่นก็คือ Xiaomi Gaming Monitor G27i ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้เลยนะครับ จอมีขนาดอยู่ที่ 27 นิ้วครับ ราคา 4,790 บาท มีรับประกันศูนย์ไทยถึง 3 ปีเต็มๆด้วยกันเลยนะครับ ถือว่าเป็นจอที่ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวครับผมขอบนี่คือผมชอบมากครับผมบางเฉียบมาเลยทีเดียวเชียวครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ขนาดจออยู่ที่ 27 นิ้ว ความละเอียด 1920 คูณ 1080 อัตราส่วนการแสดงผล 16:9 อัตราการ refresh rate ครับ 165 เฮิรตซ์เวลาตอบสนอง 1 millisec สี 16.7 ล้าน ความคมชัด 1,000 ต่อ 1 แล้วก็ความสว่างอยู่ที่ 250 nit ครับ อันนี้ถือว่าไม่ได้สว่างจนเกินไป แล้วก็ถือว่าไม่ได้มืดจนเกินไปนะครับ ส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อจะอยู่ด้านหลังหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มเป็นเหมือนจอยสติ๊กเอาไว้ควบคุมการตั้งค่าจอนะครับ หลักๆจะมีช่องสำหรับการจ่ายไฟเลี้ยง มีพอร์ตแจ็ค 3.5 สำหรับเสียบหูฟัง แล้วก็จะมีพอร์ต HDMI แล้วก็ Display Port นะครับ ภาพรวมก็ถือว่าโอเคมากๆเลยทุกคนครับสำหรับจอนะจอสวยน้ำหนักเบาครับ เหมาะสำหรับทั้งเล่นเกมแล้วก็รับชมสื่อต่างๆ รวมถึงภาพยนตร์ด้วยนะครับ มาครับเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นผ่านจอนี้กันดูนะครับทุกคนครับโอ้แล้วดูด้วยตาเปล่าตรงนี้นะทุกคน ผมค่อนข้างชอบขอบตรงนี้มากๆเลยครับทุกคนครับ ขอบมันมีความบางแบบดูเผินๆคือแทบมองไม่เห็นเลยครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าวันนี้จะเป็นยังไงครับโหแล้วเราเจอกับ full เชลซีซะด้วยทุกคนครับโอ้แล้วทีมตึงด้วยนะครับสำหรับคนนี้ครับ แล้วก็ทีมที่เราเล่นวันนี้ผมหยิบมาเป็น full Manchester United นะครับ ก็ถือว่าตามกระแสกันนิดนึงนะฮะสำหรับกระแส FA ครับล่าสุดแมนยูเพิ่งไปคว้าแชมป์มานะฮะเพราะฉะนั้นก็ตามเทรนกันสักหน่อยแล้วกันครับผมโอ้แต่คนนี้ดูเล่นค่อนข้างใช้ได้เลยนะฮะทุกคนครับทีมก็ถือว่าตึงเอาเรื่องนะครับ มาทุกคนครับแดเนียลเจมส์นะครับยังไงหลอกมาหนึ่งอ้าวได้ด้วยครับคุณผู้ชม แต่เขาเข้าบอลเร็วอะคุณผู้ชม เมื่อกี้ผมโลกเลยนะ มาได้อยู่ครับลูกชอโดนตัดครับคุณผู้ชมครับ เราเปิดช่องโอ้โห power shot เลยเหรอ เปิดช่องนี้เดียวยิงไกลเลยครับคนนี้เอาครับ เกมนี้ผมว่าได้มันแน่นอนครับคนนี้ถือว่าเล่นดีมากๆทุกคน เปิดมาโอ้โห สองจังหวะฮะคุณผู้ชม โอ้โหจะจัดผมซะแล้วฮะคุณผู้ชมครับคนนี้เอาเรื่องเอาเรื่องฮะ เปิดมาเอาแล้วทิดตัวเองออกไปเฉยเลยฮะเขาบุกผมสักระยะหนึ่งได้แล้วนะทุกคนครับเพราะครองบอลเยอะมากเลยนะครับสำหรับคนนี้ครับ แต่ตัดมาได้อยู่เสียบอลนิดนึงฮะลูกชอ เข้าหน่อย โอ้โหง้าง power shot อีกแล้วอ้าวได้โต้ครับยังไง แต่ first touch หนีมาก่อนครับคุณผู้ชมลูกากูแต่มา โอ้โหไปไม่ได้ทุกคนความเร็วผมไม่พอว่ะโอ้โหเติมช้านิดนึงครับ โอ้โหโดนสวนเลยจากจะได้ครับคุณผู้ชม ได้อยู่ เดนเจม <laughs> ส่งบอลอะไรครับเนี่ย ส่งบอลไม่เอาส่งเลยครับคุณผู้ชม ริโอเฟอร์ดินานด์นะเว้ย มีส่ง skill นะ skill อุ้ยไปได้เฉย โอเควาลาน ฝากมาก่อนครับมีช่องครับวิ่งสิครับรออะไรเดนิเจมไปครับ เปิดทับฉันมีตรงกลางมาสวยครับลูกากูเข้าขวาดีกว่า ไม่รู้ว่าเขา on goal มาหรือเปล่านะฮะแต่ก็เกือบได้เหมือนกันคุณผู้ชมครับแต่ผมบอกเลยว่าลูกเปิดโหม่งผมเนี่ยของจริงคุณผู้ชมเปิดมาลูกากูครับผม 1-0 ครับ ผมมีตัวโหม่งด้วยนะผมใช้ลูกากูเนี่ยได้โหม่งบ่อยมากๆเลยนะ โอ้แล้ว take อย่างสวยครับช็อตนี้ครับโรเมลูลูกากูครับมาพูดถึงเรื่องจอกันบ้างครับผมบอกตรงๆนะค่อนข้างชอบเลยทุกคนครับเวลาเล่นเนี่ยไม่รู้สึกว่าเคืองลูกตาเลยทุกคนภาพมันดูไหลลื่นแบบดูต่อเนื่องมากๆทุกคนครับยิ่งตรงขอบจอเนี่ยเป็นอะไรที่ผมชอบที่สุดแล้วจริงๆทุกคนมันรู้สึกว่าเราได้โฟกัสเกมมากขึ้นนะครับเวลาใช้หางตาในการมองนักเตะอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ติดขัดอะไรเลยนะครับแล้วก็ชอบอีกอย่างหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของความสดของสีแล้วก็ของแสงนะครับต้องบอกว่าผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบจอที่มันสีสดๆแป๊ดๆเท่าไหร่นะครับเวลาเราอินเกมแล้วต้องเพ่งเนี่ยนะครับมันรู้สึกปวดลูกตามากๆนะครับแต่จอนี่คือสบายตามากๆเลยทุกคนครับสีไม่ได้สดแล้วก็แสงเนี่ยไม่ได้จ้าจนเกินไปครับผมว่าสงสัยต้องซื้อเพิ่มอีกสักจอแล้วล่ะทุกคนนะครับให้มันเป็นคู่กันเลยนะครับคนนี้เขาดูเล่นแบบใจเย็นมากทุกคนนะ เป็นคนที่แบบเล่นเก่งคนหนึ่งเลยนะครับผมว่าครับแต่บอกได้เลยว่าเฮ้ยไม่ดีละไม่ดีละโอเคกูจะปล่อยนะครับคุณผู้ชมครับเอาครับได้โต้ครับอีเร็กเซนแล้วมีคนวิ่งครับไปโอ้โหทำไมจ่ายเบาจังอะ มาก่อนครับแรดฟอร์ด มาก่อนครับแตะไปก่อนคุณผู้ชม มาคัด ไม่ได้คืนมาแล้วยิงเรียบร้อยครับผม2-0เฉยครับ คนนี้กดผมบ่อยเหมือนกันนะคุณผู้ชมครับ สองลูกนี่คือได้จากการโต้กลับหมดเลยครับแล้วเป็นอีริกเซนยิงอย่างคมครับตอนที่ผมคิดว่าผมน่าจะเล่นง่ายแล้วทุกคนครับไม่น่ามีอะไรแล้วครับนำ2ลูกนะ แต่ต้องไม่เสียไวนะฮะคุณผู้ชมครับ มาครับใจเย็นๆคุณผู้ชมครับไม่ต้องรีบครับนำอยู่ ลูกากูครับ ค่อยๆเซตคุณผู้ชมครับไม่ต้องรีบเผื่อมีช่องมาลูกากูหักขวาเขา on goal ว่ะ โอ้เขาขยับรอเลยครับเมื่อกี้แต่ใจนึงอยากยิงซ้ายนะ แต่ไม่รู้ยังไงตัดสินใจยิงขวาครับแล้วขยับถูกซะด้วยฮะโอ้แล้วพลิกมาสวยชนก่อนเอาชนไม่ได้ด้วย เฮ้ยไม่ดีละ ฟาวโอเค ยังไม่พ้นอันตรายคุณผู้ชมครับฟรีคิกโอเคครับฉลับออกไปคุณผู้ชมถ้าครึ่งแรกจบ 2-0 ได้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะดึงเวลาได้อยู่นะครับ <laughs> นะครับตราบใดที่ยังไม่เสียง่ายนะคุณผู้ชมผมคิดว่าผมน่าจะชนะได้นะฮะไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนทุกคนครับเกมเรานำอยู่นะทุกคนครับสำหรับครึ่งหลังนะฮะ ไม่จำเป็นต้องอะไรมากมายทุกคนครับ โอ้โห พรวดซะแบบ ได้อยู่ทุกคนครับผมเข้าแบบพรวดมากฮะเมื่อกี้มีคนวิ่งเอ้าจ่ายไม่ได้ครับอีริกเซน ช้าไปนิดนึงครับ โอ้แล้วเขาเซตเลยครับคุณผู้ชมครับเปิดมาโอ้แล้วเปลี่ยนแกนแม่นซะด้วยทุกคนแรดฟอร์ดชนก่อน ชนก่อนโอเคไม่ฟาวด้วยไปครับผมแรดฟอร์ด มีคนวิ่งครับเดี๋ยวผมรอแป๊บ ไปครับผม แซงแซง ไงดีเสาแรกดีกว่าเสาแรกติดบล็อกฮะ โอ้แล้วผมโดนโต้ฮะ ได้ไหมโอ้โหไม่ได้ โอ้แล้วโดนโต้เลยครับคุณผู้ชมครับเอาดาริบินนี่ไงเอาไม่โดนอีก โอ้จะตัดเกมซะหน่อยคุณผู้ชมครับ นี่คือการเบ้าแบบรอบที่2แล้วนะฮะคุณผู้ชมของเกมเนี้ย ไม่น่าพลาดไม่น่าพลวดแต่ก็พลวดนะฮะ เปลี่ยนแกนโอเคโอ้โหเกือบไปคุณผู้ชมชนเฟอร์ดินานด์ชนเบียดไม่เข้าเลยครับโอ้แต่มีเซเล็กน้อยคุณผู้ชมครับ เฟอร์ดินานด์ลิโอเฟอร์ดินานด์โอ้โหวิ่งไม่ทันคุณผู้ชมโอเคโหเกือบไปคุณผู้ชมครับ เริ่มเสียบอลง่ายนะสำหรับผมอะคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวใจเย็นๆแล้วกัน ค่อยๆเซตแล้วกันครับคุณผู้ชมครับมีช่องค่อยไปแล้วกันเนาะ แต่เขาแบบไม่ได้บีบอะไรมากมายนะสำหรับคนเนี้ย ไม่งั้นนี่คือผมโลกแน่นอนคุณผู้ชมครับแรดฟอร์ดฮะใจเย็นๆครับไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนครับมีช่องค่อยไปครับทำชิงสวยมีมาพ็อกบา ไม่ได้ก็วนครับไม่รีบครับ ลูกากู โอ้โหแต่แน่นไม่หมดเลยอะข้างใน นี่ครับไม่ต้องรีบครับค่อยๆเซตไปคุณผู้ชมครับ เขาไม่บีบเราก็ไม่ไล่ครับผมยังไงพ็อกบาแล้วก็ส่งยิงโอ้โห ทำไมวิ่งเลยอย่างนั้นน่ะ โอ้แล้วโดนโต้เลยครับคุณผู้ชม โอ้แล้วไม่มีตัวไหนแบบอยู่เลยอะ โอ้โหตรงกลางโอ้โหเสียประตูเลยครับ บุกดีๆโดนยิงซะงั้นคุณผู้ชมท้ายเกมแล้วทุกคนครับไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนเหมือนเดิมคุณผู้ชมครับ โอเคโอ้โหเกือบไม่ถึงนะฮะแรดฟอร์ดโอ้ข้างในมีว่ะ โอ้แต่ไม่ได้ครับทุกคน ใจเย็นครับมาสวยแล้วก็ลูกากูรอซ้ำอยู่เรียบร้อยครับ สวยงามมุมเนี่ยใช้ได้นะคุณผู้ชม ไม่จำเป็นต้องปาดครับแค่ยิงหักข้อทุกคนครับประตูเขาจะปัดมาให้เราซ้ำผมได้ลูกแบบนี้บ่อยมากครับ คุณผู้ชมคนไหนสนใจ Xiaomi Gaming Monitor G27i นะครับจอสำหรับสาย gaming ราคาอยู่ที่ 4,790 บาท มีรับประกันศูนย์ไทยถึง 3 ปีด้วยกันนะครับ สามารถดูรายละเอียดได้ที่ description คลิปนี้เลยนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้ครับผมนะ ก่อนจากการฝากกดไลค์กดติดตาม Channel NagsTV ด้วยแล้วกันครับผมนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคุณผู้ชมไปแล้ว สวัสดีครับ